สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาทำน้ำพริกหมูสับผัดโคราชนะครับอ่าก่อนอื่นเลยเราจะคั่วรากผักชีหอมกระเทียมนะครับให้พอเกรียมๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตำนะ ต่อไปครับเราก็จะมาตำให้ละเอียดนะครับผมให้ละเอียดเลยนะครับผม เน้นๆหน่อย ต่อไปนะครับเราจะทอดพริกทอดใบมะกรูดนะครับ อ่า เป็นเครื่องเคียงครับใส่ในตอนผัดนะครับหรือหลังผัดก็ได้ ต่อไปนะครับเราก็ใส่ที่เราตำไว้นะครับผมใส่ไปเลย ผัดให้สักครู่นะครับให้หอม ต่อไปนะครับเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับผม นี่แล้วก็ผัดจนกว่าจะแห้งนะครับเราค่อยปรุงที่หลังนะครับผม ผัดไปเลยครับ ต่อไปนะครับพอเขาเริ่มแห้งดีแล้ว ใส่นี่นะครับ น้ำตาลนะครับจะออกหวานนิดๆนะแต่ไม่หวานมากนะครับจะออกหวานแล้วก็ตามด้วยเค็มนะครับผม แล้วก็น้ำปลาครับ อ่า แล้วก็ผงนัวครับผมเอ้เกือบใส่ผิดนะเกลือ <laughs> ระวังกันดีนะครับเหมือนกันนะครับผงนัวกับเกลือคล้ายๆกัน อ่า ต่อไปเราก็จะใส่ พริกป่นครับผม อ่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจนะ แล้วเราคั่วไปเลยครับจนกว่าจะแห้งนะครับผม เราปรุงเพิ่มได้นะเราเผ็ดเราก็จะปรุงเพิ่มได้ ต่อไปนะครับเพื่อนพอเขาเริ่มแห้งได้ดีแล้วเราก็ ใส่นี่ไปครับพริกทอดกับใบมะกรูดทอดนะครับใส่ไปเลย แอมไปตัวหรือว่าจะโรยก็ได้นะครับ นี่ เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ อ่า น้ำพริกหมูสับผัดโคราชนี่นะครับแท้ๆเลยครับเพื่อนๆ กินกับผักสดน่าจะเข้ากว่านะครับแต่กินกับผักต้มจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ สุดยอดครับ อ่ะ ทานข้าวกัน